สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ครับต่อเนื่องกันเลยจากข่าวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวเรื่องของผู้ชมหรือว่าแฟนบอลเนี่ยเข้าในสนามเนี่ยเป็นทีมสูงสุดนะครับในย่านภูมิภาคอาเซียนแล้วก็เหนือกว่าทีมยุโรปอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าเกาโชเซเรียอาในบางทีมด้วยนะครับและก็ต้องบอกนะครับว่านี่คือสถิติที่ยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าจะกลายเป็นสนามฟุตบอลที่มีหญ้าดีที่สุดในอาเซียนหรือว่าเป็นสถิติเลยว่าสนามแห่งนี้เนี่ยสร้างเสร็จเร็วที่สุดในโลกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรองรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเรียกได้ว่าเอาเป็น number one หมดเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์ตอนนี้ผ่านการรับรองนะครับรายการของฟุตบอลระดับทวีปสามารถจัดการแข่งขันได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ACL Elite นะครับหรือว่าจะเป็นถ้วยไหนๆในเอเชียเนี่ยก็คือใช้ตามปกติได้หมดอยู่แล้วรวมไปถึงรับรองรายการ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกได้เช่นเดียวกันนะในเกรดนี้นะแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้อยู่ในโซนนั้นไงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าระดับมาตรฐานเนี่ยเทียบเท่ายุโรปปัจจุบันตอนนี้เนี่ยภาพที่มันออกมาสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยปรับปรุงสนามนะครับทำให้มันดีขึ้นอีกเปลี่ยนหญ้านะครับเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วถ้าใครเห็นบุรีรัมย์นะครับก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็อัปเกรดให้สนามเนี่ยมันดีขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอสนามเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะได้เห็นกันนะว่าโอ้โหหญ้าใหม่เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยจากรายงานเนี่ยซ้อม pre-season เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แรกในการลงสนามฝึกซ้อมและคาดว่าสุพนัทเหมือนตาน่าจะ comeback นะครับธีรทรบุญมาทันทุกคนก็พร้อมหมดนะครับและก็รวมไปถึงสุภชัยใจเด็ดที่ต้องบอกว่าปีนี้นะครับในวัย 26 ปีเนี่ยน่าจะมองหาประตูที่ 100 ให้กับตัวเองนะครับในการลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะว่าตอนนี้ยิงไปแล้ว 98 ประตูรวมทุกรายการนั่นเองนะขาดอีกเพียงแค่ 2 ลูกซึ่งก็น่าจะมาแน่นอนในปีนี้นะครับสำหรับสุภชัยใจเด็ดแต่พอพูดถึงเรื่องของการทำประตูเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะให้ดูสถิติเพราะว่าบุรีรัมย์เขาลงเอาไว้นะครับว่า 5 ฤดูกาลนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยยิงได้ในไทยลีกมากที่สุดต่อฤดูกาลหนึ่งเนี่ยนะโอ้โหมากสุดเนี่ยคือเกือบ100 ลูกนะโอ้นั่นคือย้อนไปปี 2015 ปีนั้นเล่น 34 เกมยิงไป 98 ลูกแต่ว่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยในปี 2024/25 เนี่ยนะครับยิงไป 92 ลูกแต่เล่นน้อยกว่า 4 เกมด้วยกันนะครับรวมไปถึงนะย้อนลงไปเนี่ยปี 2017 85 ลูกปี 2018 76 ลูกแล้วก็ปี 2023 เนี่ย 75 ลูกคือรวมๆแล้วอ่ะฤดูกาลหนึ่งเนี่ยอยู่แถว 80 บวกๆนะครับมีที่พีคที่สุดก็คือเกือบ 100 ลูกก็คือ 98 ประตูนั่นเองนะครับโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าโหดจริงเดี๋ยวมาดูครับว่าปีนี้เนี่ยหลังจากเสริมตัวเก่งแกร่งมาแล้วเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปีนี้มันจะมีเกมค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งไทยลีกเองก็เตรียมที่จะวางแผนเพื่อสโมสรเพื่อทีมชาติมันก็ปรับไปเรื่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของโปรแกรมเพราะเขาวางไว้ว่าเดือนสิงหาเนี่ยมันจะมีช่วงก่อนเบรก FIFA Day นะครับเราจะเล่น3เกมนะครับเตะ3นัดในเดือนสิงหาคมก็เริ่มต้นเบาๆก่อนก็คือ matchday 1เลยนะ matchday 1 matchday 2 matchday 3ก็คือเล่น 15-17 ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่ง 22-24 นะครับแล้วก็รวมไปถึง 29-31 สิงหาก็จะเล่นกัน3แมตช์ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าหลังจากนั้นจะเป็นช่วง FIFA Day ของทีมชาติชุดใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆนะ 1-9 เนี่ยคือช่วงเวลา FIFA Day เลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณจบไทยลีกเนี่ย31นะฮะแล้วชุดใหญ่จะมีเวลาซ้อมหรือรวมตัวกันประมาณสัก4วันก่อนเตะนะครับ Kings Cup นัดแรกที่จะวางไว้ว่าจะเตะวันที่5กันยาและช่วงนั้นมีฝนด้วยนะครับแล้วก็นัดชิงวันที่9กันยาคือถ้าวางไว้แบบนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะใช้ช่วงเวลานั้นเนี่ยในการฝึกซ้อมแต่มันอาจจะค่อนข้างเร็วแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับต้องมาดูกันว่าตารางมันจะเป็นยังไงนะอันนี้มาแจ้งกันไว้ก่อนจะได้รู้ว่าเฮ้ยรู้แล้วนะมันเป็นแบบนี้ขณะที่U23 โหดกว่านะครับมีเวลาซ้อม2วันก่อนเตะชิงแชมป์เอเชีย U23 เพราะว่านัดแรกเนี่ย3กันยามันเตะไม่ใช่วันที่5มันเตะ3กันยาเจอมองโกเลียนะครับแล้ววันที่6เจอเลบานอนแล้วก็วันที่9เจอมาเลเซียโอ้โห บอกได้เลยครับว่า U23 งานหยาบเพราะว่าก่อนหน้านั้นคุณก็ต้องเล่นด้วยนะในรายการทางด้านของอาเซียนเนี่ยเดี๋ยวเล่นกันกรกฎานะครับแล้วก็มีพักแล้วก็เปิดลีกเตะเสร็จ3แมตช์อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะทำยังไงกันดีเวลามันเหมือนจะลั่นๆอยู่นะผมว่าถ้าเตรียมทีมไม่ดีเนี่ยงานงอกงานเข้านะครับซึ่งตรงนี้คนที่เป็นที่ปรึกษาเทคนิคอีกคนหนึ่งตอนนี้ที่มาดูแลเลยแหละก็คือทางด้านของฮัตสันก็คงจะต้องไปดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับหรือแก้ยังไงเพื่อกับทีมชาติหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวว่ากันไปตรงนั้นแต่บอกได้เลยว่าไม่ง่ายนะครับซึ่ง U23 เนี่ยก็มีการยืนยันออกมานะล่าสุดเลยบอกว่าทางไทยรัฐเนี่ยบอกว่ายืนยันสัปดาห์นี้เนี่ยแต่งตั้งแน่นอนนะครับทาคายุกินิชิกายะ bye bye ไซโยนาระไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าปัญหาเอกสารเนี่ยเดี๋ยวตามไปทีหลังแต่ว่าแยกทางแน่ๆโดยสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็คงจะมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าจะเปิดตัวเลยเพราะว่าถ้าหากว่าช้าไปกว่านี้เนี่ยมันจะเสียเวลาเดี๋ยวบอลก็จะแข่งแล้วและก็จะเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลอย่างที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมทีมเตรียมภารกิจแต่บอกได้เลยครับว่าไม่ง่ายครับและถ้าหากว่าโค้ชวังเนี่ยทำได้ดีก็ถือว่ายอดเยี่ยมแต่ว่าถ้าช่วงเวลาแบบนี้ระยะเวลาขนาดนี้แล้ว การเก็บตัวเนี่ยเวลาน้อยมากๆจะไปไหวไหมแล้วมีผลด้วย U23 รายการสำคัญนะครับแล้วก็น่าสนใจว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์สำหรับโค้ชวังด้วยจะมีการจัดทีมเตรียมทีมอย่างไรสำหรับทัวร์นาเมนต์แรกอาเซียนเนี่ยนะครับโอ้เดี๋ยวต้องรอดูครับขณะเดียวกันนะครับมาดูกันที่ตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยประจวบได้ตัวทีเด็ดมาใหม่นะครับนั่นก็คือทางด้านของมิเชลเดลิมาครับมาจากโยโกฮาม่า เอฟซี นะปล่อยตัวมานะครับคือต้องบอกว่าคว้าตัวดังเจลีกแล้วครับโยโกฮาม่า เอฟซี สโมสรชื่อดังจากศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นประกาศปล่อยตัวนะครับนักเตะชาวบราซิลนะครับมิเชลบาโบซาเดลิมาเฮ้ยไอตัวนี้ดีนะ คือให้กับพีทีประจวบอย่างเป็นทางการในการเตรียมลุยฤดูกาลนี้มิเชลก็ได้เปิดเผยนะครับซึ่งก็มีการพูดว่าอยากจะขอบคุณโยโกฮาม่าแล้วก็แฟนบอลทุกคนที่ให้การสนับสนุนอย่างอบอุ่นเสมอมาการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอาชีพของเขาและไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะเป็นกำลังใจให้กับโยโกฮาม่านั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของมิเชลเดริมาเนี่ยยังอายุยังดีเลย28เองแล้วเล่นมาแล้วหลายสโมสรในบราซิลโปรตุเกสหรือว่าโบอาวิสตา FC นะครับแล้วก็เป็นโคอิมบรานะครับสปอร์ติ้งเรซิเฟ่แล้วก็ย้ายมาโยโกฮาม่า FC ในญี่ปุ่นตอนนี้ก็กำลังจะเข้ามาเล่นให้กับประจวบนะครับในฤดูกาลนี้แต่ว่าแน่นอนแหละครับไม่ใช่เขาแค่คนเดียวนะในการที่จะเข้ามาที่ประจวบ FC ตอนนี้ประจวบ FC ก็สายสวนเหมือนกันล่าสุดไปคว้านักเตะนะครับทีมชาติกัมพูชาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายนั่นเองนะครับนั่นก็คือทางด้านของนิกเทเลอร์นะครับปีกขวาโควต้าอาเซียนทีมชาติกัมพูชาที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยอยู่กับสวายเรียงก็เข้ามาเสริมทัพโอ้โหต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ มากระแสนักเตะจากอาเซียนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาสู่ไทยลีกค่อนข้างเยอะนะโอ้แต่ว่ากระแสแฟนบอลนี่ไม่รู้ว่าจะตอบรับหรือไม่นะสำหรับทางด้านของนิกเทเลอร์นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาเสริมทัพเพราะว่าแหมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นกันพอสมควร อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ